ข้อที่สอง สวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม คน ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่นละออง ซึ่งในแบบสำรวจได้กำหนดตัวเลือก ห้า ตัว และผู้ตอบแบบสำรวจสามารถเลือกตัวเลือกได้มากกว่า หนึ่ง ตัว ได้ผลสำเร็จดังข้อมูลต่อไปนี้นะคะ จงระบุว่าตัวอย่างตัวแปรและข้อมูลของการสำรวจนี้คืออะไรนะคะ คำตอบนะคะ ตัวอย่าง คือ ประชาชน ที่พักอาศัย อยู่ในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม คน ตัวแปร คือ ความคิดเห็น ของประชาชน เกี่ยวกับ สถานการณ์ ฝุ่นละออง ข้อมูล คือ ความคิดเห็น ของประชาชน แต่ละคน เกี่ยวกับ สถานการณ์ ฝุ่นละออง ที่เก็บรวบรวมได้